สวัสดีครับ วันนี้จะมาลวกบะหมี่ให้อร่อยครับ นี่ครับเคล็ดลับคือ นี่ครับต้มน้ำอย่างนี้ครับ ให้เดือดนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมบะหมี่ครับนี่เป็นบะหมี่ไข่แบบเส้นเล็กนะครับ สี่ก้อน เราก็จัดการยีเส้นบะหมี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ ครับผมแล้วเราเทลงไปเลยครับเทลงไปในหม้อเลยครับนี่ครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็นี่ครับ คนเขาครับ คนเข้าไปไม่ให้เส้นติดกันครับ นี่ครับ ไม่ให้เส้นติดกัน นี่นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาครับอันนี้ครับอันนี้ยังไม่สุกนะครับเส้นยังสีแบบออกขุ่นๆอยู่ ครับผมอันนี้เราลง ไปแช่น้ำเดือดเหมือนเดิมครับ รอสักครู่นะครับอย่าให้น้ำเดือดอีกครั้งครับ คือการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวครับโดยเฉพาะเส้นบะหมี่นี่จะลวกยากที่สุดครับ น้ำต้องเดือดนะครับ ครับผมเส้นถึงออกมาอร่อยครับก็เหมือนการผัดผักอะครับถ้าไฟไม่แรงนี่ ไม่อร่อยแน่นอนครับ นี่ครับ เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆนะครับ ครับไม่ให้เส้นเขาติดกันครับนี่ดึงมาอีกทีครับนี่ครับ นี่ก็ยังไม่ได้นะครับนี่สียังออกขุ่นๆอยู่ครับ ครับผมนี่ครับคน นี่แบบ สี่ก้อนนะครับบะหมี่ ครับผมแล้วก็ยีเส้นก่อน ครับยีเส้นแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเดือดครับครับผมเป็นบะหมี่ไข่ครับแบบเส้นเล็กนี่ครับน้ำเดือดอีกครั้งแล้วครับ เห็นไหมครับ น้ำเดือดอีกครั้งแล้วครับ เราก็คนไปเรื่อยๆครับผม ครับผมนี่ครับน้ำเดือดต้องลวกเส้นอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับบะหมี่ได้แล้วครับเส้นใสแล้วครับครับผม แล้วเราก็ปิดไฟครับแล้วเราก็เทน้ำเลยครับเทน้ำนี่ เทน้ำทิ้งไปครับ เทน้ำเอาแต่เส้นบะหมี่ครับผม แล้วเราก็จับขึ้นมาครับนี่ครับ จับขึ้นมาไว้ตรงนี้ ครับ นี่ครับให้บะหมี่สะเด็ดน้ำครับ แล้วเราก็ดึงมาครับนี่ครับเส้นบะหมี่ครับ ที่สุกแล้วครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ เส้นบะหมี่ สีจะออกใสๆอย่างนี้ครับ ครับผม ครับ ครับ นี่ครับการลวกบะหมี่ให้อร่อยน้ำต้องเดือดอย่างนี้ครับแล้วก็ เส้นบะหมี่ต้องออกแบบสีใสๆอย่างนี้ครับแสดงว่าทานได้แล้วครับ ครับผมโอเคครับนั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ